สวัสดีค่ะ วันนี้คุณป้ามาไล่วังม่วงนะคะ วันนี้มาไล่วังม่วงค่ะนี่ค่ะจำปีคุณป้า ออกดอกค่ะ เต็มต้นเลยนะคะ เนี่ย เต็มเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ซูมให้ดูเลยค่ะ นี่ค่ะ ดอกเยอะมาก ออกดอกทุกกิ่งเลยค่ะ เต็มต้นหมดเลยค่ะเนี่ยนี่ก็โรยแล้วนะคะ อันนี้กำลังบานค่ะ อันนี้กำลังบาน อันนี้กำลังบานนะคะ อันนี้ก็จะโรยแล้วค่ะ เต็มหมดเลยค่ะเนี่ย นี่ค่ะ ดอกเต็มไปหมด สวยๆนะคะ เนี่ยจำปีค่ะ ปลูกไว้ที่วังม่วงนะคะ นี่ค่ะ ดอกมีทุกกิ่งเลยค่ะ นี่ค่ะ ดอกมีทุกกิ่งเลยค่ะ เห็นไหมคะ ดอกมีทุกกิ่งเลย นี่ค่ะ นี่ก็ จะโรยแล้วค่ะ นี่กำลังตูมอยู่ค่ะ อันนี้ก็ตูมอยู่ค่ะ มีทุกกิ่งจริงๆนะคะเนี่ย อันนี้ก็ยังตูมอยู่ นี่ก็ตูมค่ะ อันนี้จะโรยแล้วค่ะ นี่ก็จะโรยนะคะ อันนี้ก็ เยอะเลยค่ะเนี่ยนี่ตูมๆก็มีนะคะ นี่ตูมๆ อันนี้ตูมๆนะคะเนี่ย อันนี้ก็โรยก็มีตูมก็มีนะคะ อันนี้กำลังจะบานค่ะนี่กำลังจะบาน อันนี้ก็โรยแล้วค่ะเนี่ย เยอะมากเลยค่ะนี่ค่ะ มากเลยค่ะ อันนี้นี่นะคะนี่ อันนี้ก็บาน อันนี้ก็บาน สวยค่ะ เยอะมากเลยค่ะ ดอกนี้ก็สวยค่ะนี่กำลังนั่นเลย นี่ก็สวยค่ะ นี่นะคะเนี่ย สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ คุณป้าพามาดูมาชมนะคะ ของคุณป้าสวยๆทั้งนั้น ดอกมีทุกกิ่งเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ดอกมีทุกกิ่งจริงๆนะคะ อยู่วังม่วงนะคะจำปีต้นนี้ปลูกไว้ค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ